มื้อนี้สิพาพี่น้อง ซุปหน่อไม้ใส่น้ำย่านางให้ออกมาแซ่บๆนัวๆตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันค่ะ เคี่ยนหน่อไม้ให้เป็นเส้นน้อยๆเนาะค่ะ เอาส้อมขูดๆเนาะ แบ่งให้เป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆ หลังจากเตรียมหน่อไม้เสร็จ เราก็เอาหน่อไม้ไปต้มใส่น้ำย่านาง ใส่น้ำย่านางพอขลุกขลิกเนาะค่ะ พอน้ำเดือดก็เอาใบแมงลักใส่ลงไป ปิดฝาหม้อไว้ พร้อมกับปิดไฟนำค่ะ แล้วก็มาหั่นผักชีฝรั่งเนาะค่ะ ใบสะระแหน่ แล้วก็มาเตรียมมะนาว ลูกหนึ่งก็พอค่ะ หรือว่าถ้าผู้ใดกินส้มกินเปรี้ยวก็เตรียมเพิ่มนะคะ โขลกพริกจินดาสด โขลกพอแตกเนาะค่ะ แล้วก็เอาน้ำย่านาง เอาหน่อไม้ที่เราต้มใส่น้ำย่านางไว้ใส่ลงไป ปรุงด้วยน้ำปลาร้า1ทัพพี น้ำปลา1ทัพพี พริกขั่ว ข้าวคั่ว ผงนัว โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีแล้วก็ชิมเบิ่งเนาะพี่น้อง เมื่อกี้ชิมแล้วบ่ค่อยแซ่บบ่ค่อยนัวค่ะ Phaka เติมน้ำปลาไปอีก แล้วก็เอาบักนาวใส่ลงไปเนาะค่ะ โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาผักหอมเปรย์หรือผักชีฝรั่งแล้วก็ใบสะระแหน่ใส่ลงไปค่ะ โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นจั่งใดพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ตักเสิร์ฟค่ะ แซ่บคัก มาค่ะ มากินนำกัน